ใช่ครับพี่น้อง คนยังเดินแบบเยอะมากๆครับ เพราะว่าสถานที่เพิ่นสะอาดงามตาครับพี่น้อง สะอาดงามตามากๆครับเบิ่งสกายวอล์ค ไล่เลื่อนเมืองไทย มองไปไกลๆก็จะเห็นไฟรอบตึกนะครับ จอมอนิเตอร์เต็มอยู่สว่างไสวสวยงามจริงครับย่านนี้นะครับ ว่านักท่องเที่ยวชอบเดินกันเยอะมากแทบกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับสกายวอล์คหรือว่าสถานที่แห่งนี้ครับเพราะว่านักท่องเที่ยวชอบมากๆนะครับจุดที่ว่าถ่ายรูปกับถนนนะครับ แต่ว่าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง
ตรงนี้เพิ่น
เอฟ ซี บ่าวกิแหล่ง Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าอยู่บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ราชประสงค์นะครับบ่าวกิแหล่งก็เป็นเวลาหลายสัปดาห์นะครับที่บ่ได้เอามาอัปเดตสถานที่แห่งนี้นะครับ อัปเดตความเจริญความสวยงามศรีวิไลของย่านนี้ยามค่ำคืนนะครับ เพิ่นบอกว่าสถานที่แห่งนี้นะครับพี่น้อง เปิดไฟไว้ทั้งคืนนะครับ ไม่มีวันเงียบเหงานะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นสกายวอล์คหรือว่า สะพานลอยที่สวยงามมากๆนะครับถ้ามองไปทาง ห้างบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับก็จะเห็นสวยงามยามค่ำคืนของเมืองไทยนะครับ เขาก็แหล่งสิพาพี่น้องไปอัปเดต ก็ไปรับชมความเจริญความสวยงามของสกายวอล์คแห่งนี้นะครับก็เห็นได้นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะครับมีทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติหลายมากๆเบิ่งครับพี่น้อง กำลังลุมขึ้นบันไดแห่งนี้สกายวอล์คแห่งนี้มีความหรูหรามากๆนะครับ ทันสมัยไฮเทคจริงครับพี่น้อง เป็นบันไดเลื่อนแบบ บันไดเลื่อนแบบตากฝนได้นะครับ ตรงนี้นะครับไม่ต้องกลัวฝนเลยบันไดเลื่อนตรงนี้ คนเต็มบันไดเลื่อนพี่น้อง โอ้เบิ่ง สถานที่แห่งนี้แม่นนักท่องเที่ยวเดินผ่านแต่ละวันเพียบนะครับบอกแหล่งขึ้นมาเมื่อกี้ เต็มบันไดเลื่อนครับเบิ่ง ขนาดวันธรรมดาบ่แม่นเสาร์อาทิตย์นะครับพี่น้อง คนยังเดินแบบเยอะมากๆครับ เพราะว่าสถานที่เพิ่นสะอาดงามตาครับพี่น้อง สะอาดงามตามากๆครับเบิ่งสกายวอล์ค ไล่เลื่อนเมืองไทย โอ้หลายคนนะครับก็มาถ่ายรูปกับสิ่งนี้แล้วครับ คนชอบมากๆชาวต่างชาตินะครับที่ว่า เพิ่งมาครั้งแรกนะครับเห็นตกตะลึงครับ ต้องมายืนถ่ายรูปกับสิ่งนี้ ตรงป้ายรถเมล์นะครับเพิ่นก็ทำเป็นระเบียบมากๆครับ เห็นบ่ครับ โอ้เป็นระเบียบจริงๆครับ เพราะว่าเพิ่นกั้นไว้เฉพาะเลน รถเมล์นะครับแล้วก็รถยนต์ก็อยู่ข้างนอกนะครับกั้นไว้อย่างชัดเจนนะครับ มองไปไกลๆก็จะเห็นไฟรอบตึกนะครับ จอมอนิเตอร์เต็มอยู่สว่างไสวสวยงามจริงครับย่านนี้ครับ ว่านักท่องเที่ยวชอบเดินกันเยอะมากๆครับ ชาวเวียดนามก็เยอะนะครับบอกกันแหล่งฟังเสียงพูดทำนองนะครับ ชาวเวียดนามก็หลายนะครับที่ว่ามาเดินสถานที่แห่งนี้ครับ บอกกันแหล่งที่ บริพาไปทางบิ๊กซีนะครับบอกกันแหล่งสิพาพี่น้องเดินไปทาง พัทธินัมนะครับว่านักท่องเที่ยวทางนั้นจะเยอะไหมนะครับ ชมความสวยความงามของย่านนี้ครับ นี่คือสิ่งที่บอกกันแหล่งอยากนำเสนอให้ พี่น้องทางบ้านได้เห็นความเจริญของเมืองไทยนะครับ นี่คือสกายวอล์กที่ว่าเดินยาวมากๆนะครับ เป็นกิโลนะครับพี่น้อง ใหญ่มากนะครับเท่าถนนบ้านผมเลยนะเนี่ย โอ้โหนะครับเบิ้งแค่สกายวอล์กกับเบิ้งครับพี่น้อง โอ้กว้างใหญ่เลย แต่ว่า สำคัญนะครับเดินแบบลอยฟ้าเลยนะครับ ถนนเมืองไทย ว่าถนนคนเดินเมืองไทยเป็นแบบนี้ครับ ถ้ามองไปทางนั้นก็สิเห็นนะครับพี่น้องเบิ่งโอ้ วิวสวยๆงามๆของตัวเมืองกรุงเทพนะครับ แถวนี้ก็มีแต่ตึกแต่ห้างคือว่าเยอะมากๆครับคนเดินแต่ละวันเนี่ยบอกได้เลยครับพี่น้อง ไม่เคย เงียบเหงาครับ ตรงนี้เยอะมากๆ แทบกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับสกายวอล์กหรือว่าสถานที่แห่งนี้ครับเพราะว่านักท่องเที่ยวชอบมากๆนะครับจุดที่ว่าถ่ายรูปกับถนนนะครับ แต่ว่าตรงนี้เพิ่นก็เดินผ่านนะครับเพราะว่า มันบ่แม่นวิวบอลถ่ายรูปนะครับวิวถ่ายรูปนะครับ ที่ว่าเป็นสกายวอล์กข้ามถนนตรงนั้นนะครับเป็นวิวที่ว่าถ่ายรูปสวยมากๆครับ ใครเดินผ่านก็ต้องมาเช็คอินหรือว่ามาถ่ายรูปบันทึกไว้นะครับ หลายคนนะครับมาถึงกรุงเทพก็ต้องมาที่นี่นะครับ เพราะว่าจุดนี้ก็เป็นจุดที่ว่าแลนด์มาร์คสำคัญมากๆนะครับรองจาก เอ็ม บี เค Center นะครับ รองจากสกายวอล์กตรงนั้นนะครับ ตัว เอ็ม บี เค Center ก็สวยมากๆนะครับตรงนั้นครับสวยไม่แพ้กันเลยครับพี่น้อง ข้างหน้านี่ก็เพิ่นเรียกแยกประตูน้ำนะครับ รถจะเยอะนะครับยามค่ำคืนขณะนี้เวลาสองทุ่มครับพี่น้อง โอ้เดินมานะครับพี่น้องประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับ บ่เห็นขยะสักสิ่นเลยนะครับสกายวอล์กแห่งนี้นะครับ ที่ว่าสะอาดงามตามากๆห้าร้อยเมตรไม่เห็นสักชิ้นเลย โอ้ทำได้ดีจริงๆครับ สำหรับแยกตรงนี้ก็เป็นแยกที่สวยงามมากๆครับพี่น้องเบิ่ง ปาด อลังการนะครับ แบบว่าบ่มีสกายวอล์ก ให้คนเดินนะครับพี่น้องตรงนั้นบ่มีสะพานลอยแต่ว่าเป็นสะพานลอยของรถนะครับ ตรงแยกนี้มันเป็นที่แยกว่ากว้างใหญ่นะครับถ้าผู้ใดอยากเดินก็ เดินไปอีกจักหน่อยก็สิมีสกายสะพานลอยนะครับ ส่วนใหญ่เพิ่นก็ข้ามถนนกันแบบทางม้าลายนะครับตรงนี้ครับแยกประตูน้ำครับ มองไปทางนั้นก็สวยๆนะครับท่าเรือคลองแสนแสบ แต่ว่าเรือเพิ่นคือสิบ่ได้วิ่งนะครับพี่น้องกลางคืนนะครับ ท่องเที่ยวชาวอินเดียก็เยอะนะครับ อินเดียก็เยอะมากๆนะครับ นี่คือนะครับพี่น้องสกายวอล์กที่เชื่อมต่อกับห้างแพลทินัม หรือว่าโนโวเทลนะครับพี่น้อง น่าจะเป็นโรงแรมแม่นบ่ครับโนโวเทล บางคนก็เรียกแพลทินัม อย่างนี้บอกได้เลยนะครับพี่น้องเจริญจริงนะครับ สะอาดนะครับพี่น้องบ่ได้สะอาดแต่สกายวอล์กนะครับสำคัญฟุตบาทเมืองไทยก็สะอาดเหมือนกันนะครับ ทำเส้นสีเหลืองไว้เดินสบายนะครับ เบิ่งครับคนเดินผ่าน วันนี้เยอะมากๆครับ สำหรับสถานที่แห่งนี้หรือว่า สี่แยกประตูน้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบอกแหล่งกามาอัปเดตให้พี่น้องรับชมสำนี้นะครับก็เห็นได้สกายวอล์กแห่งนี้หรือว่าสะพานลอยแห่งนี้นะครับมาวันไหนก็เต็มวันนั้นสำหรับคนเดินผ่านหรือว่าคนถ่ายรูปนะครับ มายืนตรงนี้ก็เห็นสวยๆของไฟแสงสีประกอบตามตึกตามห้างครับ ถ้าชื่นชอบในคลิปบอกกระแหล่งก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บอกกระแหล่งทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่น้องสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ